ครับผมศาสตราจารย์ดร.ธีระ ศรีธรรมรักษ์นะครับ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ความจำเป็นที่จะต้อง มีคณะนิติศาสตร์ก็เพราะว่า นิติศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ทางด้านกฎหมายนะฮะซึ่งเป็นการสอนให้คนได้รู้ได้ทันคนได้รู้จักเคารพกฎระเบียบข้อบังคับของรัฐ คนที่เรียนกฎหมายเนี่ยก็ถือว่า มีภาษี มากกว่าคนที่ไม่ได้เรียนหรือคนที่เรียนสาขาอื่นบ้าง ก็คือว่าทำให้เราได้รู้นะกฎระเบียบของรัฐก็สามารถที่จะปฏิบัติตนได้ตาม กฎระเบียบของรัฐที่วางไว้ได้อยู่ในกรอบของบ้านเมือง คณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์เนี่ยนะครับก็ สอนกฎหมาย เป็นหลักเพราะว่าเป็นคณะกฎหมายดังนั้นวิชากฎหมายที่สอนเนี่ยว่าจะเป็นกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาวิแพ่งวิอาญา ซึ่งเป็นกฎหมายหลักและนอกจากนั้นก็มีกฎหมายให้เลือกอีกมากมายนะครับทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาในเรื่องของ การพัฒนาคุณภาพชีวิตกฎหมายแรงงานอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น การเรียนกฎหมายเนี่ยก็ทำให้ นอกจากรู้ในภาคทฤษฎีแล้วยังต้องรู้ในภาคปฏิบัติ นั่นก็คือว่าจะต้องรู้ในเรื่องของ การฝึกในการเป็นทนายนะฮะฝึกในการว่าความอย่างเช่นเรื่องศาลจำลองนะครับ แล้วก็ เรียนในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมของนักกฎหมายควบคู่กันไปด้วย คนที่จบกฎหมายเนี่ย นะครับก็สามารถจะประกอบอาชีพได้ มากมายหลากหลายอาชีพนะครับ เพราะกฎหมายเป็นยาดำที่แทรกอยู่ในทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นอัยการผู้พิพากษานะครับเป็นทนายความอิสระ หรือว่าเป็นนิติกรตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆ หรืออาจจะเป็นที่ปรึกษากฎหมายก็ได้นะฮะ ก็สามารถที่จะ ทำงานได้แทบทุกแห่ง เพราะไม่มีองค์กรไหนที่ไม่มีฝ่ายกฎหมาย แต่ว่าคนที่จะเป็นอัยการผู้พิพากษาเนี่ยจะต้องจบเนติบัณฑิต จากเนติบัณฑิตสภานะครับจะต้องผ่านสอบได้ตั๋วทนายนะครับผ่านการเป็นทนายมาพอสมควร แล้วก็ สามารถที่จะสอบอัยการผู้พิพากษาต่อไปได้ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเป็นนิติกรตามกระทรวงทบวงกรม ก็ไม่ต้องผ่านอะไรฮะจบปริญญาตรี ทางด้านกฎหมายก็สามารถที่จะสอบเข้าเป็นนิติกรของกระทรวงทบวงกรมได้ ดังนั้นผมว่าคนที่เหมาะจะเรียนกฎหมายเนี่ย น่าจะเป็นคนที่รู้ว่าตนเองเนี่ย ชอบท่องจำนะฮะชอบดูหนังสือ ชอบอ่านหนังสือแล้วก็จำแม่น ก็จะเรียนกฎหมายได้ดี